5 ยกครับ
ยกแรกครับ
ยกแรกครับชูป้ายโดยน้องเพชรมณี
มวยคู่นี้5 ยกนะอาจารย์ครับ
5 ยกครับ5 ยกครับ
ครับ
เพราะว่าแชมป์ด้วยกันด้วยเป็นแชมป์ด้วยกัน
เป็นแชมป์นะครับมวยชิงแชมป์ครับ พ่อแม่เป็นคนให้ชีวิตยาเสพติดเป็นคนให้โทษ
ออกจากเชือกออกจากเชือกหมุนไปออกจากเชือกไป
เสียเหงื่อเพราะกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาเพราะยาเสพติด
หนีออกจากเชือกออกข้างไป
หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต
เงียออกไป
ชีวิตจะสดใสถ้าห่างไกลยาเสพติด
รัดกุมรัดกุมมึงอย่าเฮ็ดล้อแหละรัดกุมเขาเอาอีหลี เขาอีหลีเด้อรัดกุม นั่นนั่น
คู่นี้5 ยกนะครับ5 ยก มวยเด็ก มี ค่าการศึกษาข้างละ 2,200 เรียนประชาสัมพันธ์ถึงบรรดาแฟนหมัดมวย
หมุนไปหมุนไปหมุนไป
แชมป์ในปีไหนครับ
เอาแล้ว ยกที่หนึ่งก็ใส่แล้ว
หมุนออก
ใส่กันแล้ว
แต่กองเชียร์หลังผมนี่เชียร์ฝ่ายน้ำเงิน
กาดแน่นๆแล้วก็หมุนออกไป
ได้คนละส่วนเลย ที่บุญล้อม
ครับ
ฝ่ายน้ำเงินได้ส่วนสูง ฝ่ายแดงก็ได้ส่วนเตี้ย
1 2 3 4 5 สอดครับ ต่อยไป10 หมัดเมื่อกี้นี้ โอ้ ถ้าดึงไม่หลบแล้วเป็นเรื่องครับเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ห่างไม่ห่างคู่นี้ ยอดภูไทยระดับแชมป์เหมือนกันแต่ว่าห่างหายไปนาน เหลือ
มวยคู่นี้ต่อยมา50 ครั้งได้นะอาจารย์นะ
โอ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
ถ้าเปิดวิกคู่นี้ไม่ต่ำ ค่าตัวนักกีฬา 5,000
ยกที่สองขอเพลงมาลองกองแกง ถูกคู่ถูกเวลา ถ้าภาษาไก่เรียกว่าแหลมฟ้าผ่าได้ปลายคอ ทางยอดภูไทยได้จับอิ่ม
ครับ จับหนากว่าจับหนากว่าเพื่อนมา เพื่อนนั้นได้เยอะเพื่อนนั้นได้เยอะ
หมุนไปสลับหมุนออกไป บ่ต้องกอดเลยหมุนไป
มาลองกองแกงมาลองกองแกง เพลงมาลองกองแกงมาแล้ว โอ้ยเบิ่งลีลาพญาเตี้ยตีกลอง LD
ครับ ยืนเป็นมวย ตีได้ไหม แยกครับแยกแยก
เอาละ ออกหนักๆอย่ามาล็อกกองแกงออกหนักๆ แหลมฟ้าผ่าไม่กลัวใครแล้วชั่วโมงนี้ หัวจิตหัวใจเกินร้อยแล้วนี่
ศอกด้วย
ไม่แน่ไม่บอกว่ายก3แล้ว สนุกแน่ แหลมมันไม่กลัวใครแล้ววันนี้ กระดุกกระเดี่ยวไม่สนแล้วมา ลุกขึ้นมา อย่างลุกขึ้นมาคุกหนูสู้ลาคุกหนู ไรอ่ะ เอา เดี๋ยวใจสีสุดโดนนะ ไม่เป็นไร คุกหนูคุกหนู
ออกแข้งออกแข้ง
ตีหน้ายักษ์โผล่ได้ยอดผู้ไทย
ออกแข้งแล้วออกแข้งแล้วนะแข้ง แข้งขวาแข้งขวาแข้งขวา
แล้ว เอาแทงไป พี่บุญล้ำ ช่วยหน่อย ท่านรถหมู ส่งคนเข้ามานี่หน่อยทางนี้หน่อยหลังผู้บรรยายหน่อย กองเชียร์กองเชียร์ สูงมาหน่อย โอ้โห กรรมการนับแล้ว นับแล้วมาเช็คแล้วครับไม่ไหวครับโดนลูกนี้จุกเลย ครับโอ้โหแต่สู้เหลือเกินพี่บุญรอดนะ ยอมรับหัวจิตหัวใจของไอ้แหลมจริงๆเลย กระดูกกระเดี่ยวนี่คนละเรื่องนะครับแต่ว่านี่สู้เต็มที่แล้ว
แล้วผู้ไทย